สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเที่ยวเดอะมอลล์กันนะคะ เดอะมอลล์ก็มีการขายของข้าวต้มขนมหลายอย่างกันนะคะ เฮาก็สิพามาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็มีขนมเอแคร์นมสดกันนะคะ สำหรับร้านนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่เค็มกันนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิพามาเบิ่งร้านอื่นต่อไปกันเลยนะคะ ก็มีลูกชิ้นใหญ่กันค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นใหญ่กันนะคะ อันนี้ก็มีปูอัดกันนะคะ แล้วก็พามาเบิ่งเนื้อค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหวานกันนะคะ แล้วก็มีหมูหวานกันค่ะ มีของขายมากมายหลายอย่างกันนะคะ ขาหมูนครปฐมกันนะคะ ขาหมูนครปฐมกันค่ะ หม้อใหญ่ๆ แบบนี้กันนะคะ พามาอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นข้าวคลุกกะปิกันค่ะ ละลานตามากเลยนะคะ ของกินเยอะแยะกันเลยนะคะ
เลือกได้เลยจ้า สามอย่าง 100 รวมได้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ